พี่น้องมาเบิ่งดอกแรกของปีออกแล้วนี่ ดอกจังซี่ยังบ่ทันได้เก็บเลยพี่น้องเด้อสวยบ่สวยงามมากสวยงามสุดยอดเลย
อ่ะขี่
ดอกแรกของปี
ขี่รถมาเห็นโพโวอยู่นี่
<laughs> คุณสมบัติสิออกไปข้างนอกพี่น้อง ขี่รถผ่านเบิ่งเลยค่ะ นี่คือเห็ดไข่บ้านสวนออกดอกแรกแล้วค่ะ เป็นอันว่าเริ่มแล้วพี่น้อง ยังสิออกหลายดอกอยู่แต่คุณสมบัติมีธุระสิออกไปข้างนอก ในมือวันที่ยี่สิบเอ็ด
กระเจียวกำลังขึ้นแม่
ยี่สิบเอ็ดเมษาทุกคนยี่สิบเอ็ดเมษาเอายางเมืองจะเข้ายางเมืองจะเข้าพอบ้านว่ามาเบิงมาเบิงพี่น้องมานำเบิงเห็ดบ้านสวนออกแล้ว อันนี้เฉพาะไล่ทางเด้อพี่น้องเด้อ
กระเจียวก็ออกนี่นี่ต้นนี้
ป๊าดพี่น้องเอามาให้เบิงเลยคือนี่คือป่าธรรมชาติพี่น้อง นี่ มืออื่นจังสิพาเก็บเห็ดดอกนั่นแต่ว่าคุณสมบัติมีธุระสิไปข้างนอก ไม่มีโอกาสที่จะเหยียบนั่นเด้อพี่น้อง ป่าธรรมชาติค่ะ เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้ออืม เอาไม่หลายดอกก็ตัวนี้ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว นี่นี่ค่ะ เป็นเป็นอันว่านี่เห็นไหมคุณสมบัติเคยบอกแล้วนะคะว่าเห็ดบ้านสวนเฮานี่ฝนมาเห็ดก็จะมา อันนี้ฝนตกสามเที่ยวแล้วพี่น้อง แต่ว่าขาดช่วงอยู่ ขาดช่วงอยู่แต่ว่าตกต่อกันสามเที่ยว เห็ดออกแล้วดอกแรก ปีหกหกดอกแรกออกวันที่สิบเอ็ดเมษา ปีหกเจ็ดนี่จะออกเดือนมิถุนาพี่น้องพฤษภามิถุนาเนาะ ปีนี้ออกแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง แต่ว่าต้องเบิ่งหม่องอื่นนำเด้อันนี้คือลายทางเฮาเห็นในป่าเฮาบ่ได้เบิ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกไปอุ้ยพี่น้องมื้อนี้ได้ดอกแรกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยังบ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้เก็บ แต่คุณสมบัติบ่มีเวลาที่จะเข้าไปข้างในเลยยังบ่มีเวลาเข้าไปอ่าหาทางในเลย มีธุระที่จะออกไปข้างนอกพร้อม วันที่ยี่สิบเอ็ดหลังจากที่ไปพบแพทย์มาจากอ่าไปโรงพยาบาลพี่น้องเนาะตรวจสุขภาพประจำปี สุขภาพประจำปีก็สำคัญพี่น้อง เบิ่ง ว้ายย่างเบิ่งจักหน่อยก็น่าสิไปเอาดอกกระเจียวงามๆมาให้ทุกคนเบิ่งอ่ามาดูอีกดอกพี่น้อง ดอกกระเจียวเห็นบ่นี่สวยงามบ่นี่คือกระเจียวป่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสวนอ่าธรรมชาติคือป่าธรรมชาติของบ้านสวนจำปาสารคุณสมบัติเคยบอกแล้วว่าคันฝนมานี่ของอยู่ของกินในสวนเฮานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องอ่าจังให้เห็นนี่แหละพี่น้อง ดอกกระเจียวกำลังสวยงามออกหลายดอกแล้วนะคะ นี่อีกอันนึงพี่น้องผักผักอีหลอกไหมหรือผักนางลอกเนาะคันเอิ้นเห็นบ่สวยบ่นี่ อันนี้คือผักอีหลอกพี่น้องเฮ็ดเฮานี่สิออกไปเบิด อันนี้คือผลอ่าผลิตว่ายังไงนะคะ คือบ้านสวนเฮานี่เฮาบ่ได้ปลูกเห็ดพี่น้องเฮาบ่ได้ปลูกกระเจียว แต่ว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติ ตอนนี้ฝนมาสองเที่ยวแล้วเห็ดเฮาเริ่มออกแล้วพี่น้องเห็ดเริ่มออกแล้วสิออกไปอีกหลายพี่น้องสิออกไปอีกหลายออกไปจนกว่าฝนสิหมดประมาณสองถึงสามเดือนพี่น้องนะคะ ออกหลายบ่จังมาเบิ่งคลิปต่อๆไป แต่ว่าเผอิญคุณสมบัติสิบ่ได้อยู่ คุณสมบัติสิได้ไปหาหลานโคราชอีกแล้ว สวยบ่พี่น้องสวยบ่ดอกกระเจียวค่ะ อันนี้คือเอาความสมบูรณ์ของบ้านสวนให้เฮาเบิ่งว่าคันฝนมานี่เห็ดเฮาก็จะออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นหยังนะพี่น้อง นี่เห็นบ่อันนี้ก็คือผักที่พี่น้องนี่นี่กำลังโผล่พี่น้องเห็ดก็สิออกแถวนี้ล่ะนะคะ ทุกคนอุ้ยมื้อนี้เห็นดอกแรกดีใจ ดอกกระเจียวสวยไหมคะ ทุกคนเห็นบ่ดอกกระเจียวงามพี่น้องนะ ดอกนี่เพิ่นน่าสิออกตั้งแต่ฝนแรกอาทิตย์ก่อนพี่น้องเนาะอันนี้เอาอาทิตย์ก่อนเบิ่งในพี่น้อง หลายดอกก็ได้สวยบ่พี่น้อง ดอกแรกแห่งปีออกแล้วนะคะ ทุกคนดอกแรกแห่งปีตั้งเข้าไปเบิ่งในสวน มื้ออื่นจังสิหาพี่น้องมื้อนี้คุณสมบัติมีธุระที่จะออกไปข้างนอกค่ะ